จงคงความสงบในจิตใจเอาไว้ให้มั่น การเที่ยวไปสู้รบปรบมือกับพลังงานที่มีความสั่นสะเทือนต่ำๆทั้งหลาย ก็รั้งแต่จะทำให้พวกมันแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นเอง และการไปจดจ่ออยู่กับคำพยากรณ์หรือการคาดเดาในทางลบใดๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคต ก็รั้งแต่จะไปดึงดูดพวกมันให้เข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้นไปอีกเท่านั้นเองด้วย เพราะฉะนั้นจงดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะจะดีกว่า อะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิด จงรักษาจิตใจให้สงบ ท่ามกลางความวุ่นวายโกลาหลที่รายล้อมพวกเราอยู่ในขณะนี้ การมีส่วนร่วมกับความถี่ต่ำกว่าเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น มุ่งมั่นไปที่สิ่งที่ถ้าสถานการณ์ในอนาคตเชิงลบก็แค่ดึงมันเข้ามาใกล้เรามากขึ้น แต่ในปัจจุบันอะไรก็ตามที่เข้ามา จงสงบท่ามกลางพายุ แม้ความวุ่นวายจะวนเวียนอยู่รอบตัวเรา สังเกตจากสถานที่แห่งความเป็นกลาง แห่งความรักที่ถือครองพื้นที่ให้คนอื่นๆมาร่วมกับเรา เราอยู่และรักษาพื้นที่ในการสนับสนุนที่ปลอดภัย ความสามัคคีแห่งแสง เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ